ในค่ำคืนนี้ใครกันนะที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ ขอเช็ค energy ของตัวคุณกันก่อน หาก energy ของตัวคุณตรงไปฟังกันต่อ หาก energy ไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะคะ เพราะเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้นเนาะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ ยังไงฝากกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะ โอเค จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ energy ของตัวคุณในช่วงนี้อาจจะเป็น energy ที่กำลังมีความรัก อยู่ในความสัมพันธ์ บางคนบางคู่อาจจะอยู่ในสถานะคนคุยก็จริงนะ แต่ว่าแบบกำลัง in love นะคะ บางคนบางคู่เนี่ยมีแฟนแล้วมีเจ้าเข้าเจ้าของแล้ว แต่ว่าความสัมพันธ์ก็กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังสุกงอมอะกำลังดีเลย ต่างฝ่ายต่าง take action ต่างฝ่ายต่างให้ความสำคัญกันและกันได้เป็นอย่างดี บางคนบางคู่อาจจะหมายถึงการแต่งงาน การเฉลิมฉลอง การแบบมีบุตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีลูกอย่างเงี้ยเนาะ บางคนอาจจะหมายถึงการแบบจดทะเบียนสมรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ Energy คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้ ใครกำลัง in love อยู่ฟังต่อได้เลยนะ ในค่ำคืนนี้เนี่ยใครกันนะที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ ใช่คนรักของคุณหรือเปล่า ใช่แฟนของคุณไหมนะ ใช่คนที่คุณกำลังแบบนึกถึงเขาหรือเปล่า ทำไมเป็นแฟนเก่าอ่ะ <laughs> ทำไมเป็นแฟนเก่าคะ ทำไมเป็นคนเก่าล่ะคะ อ่ะ เป็นแฟนเก่าค่ะ เป็นคนเก่าๆ เป็นคนคุยเก่าก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์เก่าๆ ที่มีการจบกันไปแล้ว มีการเลิกรา มีการแยกย้ายกันไปแล้ว เขาคนนี้พยายามที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หลายครั้งนะคะ หรือในทางกลับกันอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่พยายามที่จะ take action พยายามที่จะติดต่อไป หรืออาจจะหมายถึงการส่องก็ได้นะ อาจจะหมายถึงการพยายามส่อง พยายามดูความเคลื่อนไหวของเขาก็ได้เหมือนกัน ในทางกลับกันก็อาจจะเป็นเขาก็ได้ค่ะ ที่พยายามส่องคุณนะ ในตอนนี้ในค่ำคืนนี้คนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่เนี่ย คือแฟนเก่าของคุณ แฟนเก่าของคุณคนนี้เนี่ยจะเป็นแบบรักแรกของคุณก็ได้ อาจจะเป็นคนที่คุณรักมากๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกัน อาจจะเป็นคนที่เคยลำบากมาด้วยกันอย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกัน แต่สุดท้ายมันไปต่อกันไม่ได้เนาะ สุดท้ายมันอาจจะมีในเรื่องของความเจ้าชู้ อาจจะเป็นปัญหาที่ขัดแย้งมาตลอดเลย เป็นประเด็นกันมาตลอด มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้นะคะ เขาคิดถึงแล้วเขาจะเป็นยังไงต่อ หรือว่าเขาจะติดต่อมาหรือเปล่า หรือว่าเขาจะยังไงต่อคะ เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกยังไงดีกว่า รู้สึกนอกจากคำว่ารู้สึกคิดถึงนะ เฝ้าดูคุณอยู่ห่างๆ แล้วก็ มีแบบว่าฝันถึงคุณอยู่บ่อยครั้งเนาะ มันก็เลยทำให้แบบ คิดถึงคุณอยู่บ่อยๆ ในช่วงระยะเวลาที่มีการเลิกรากันไป มีการเงียบหายกันไป เขาเองก็ยังนึกถึงหรือว่าคิดถึงคุณอยู่ตลอด ยิ่งได้เห็นได้รับรู้หรือว่าได้รู้ข่าวของคุณว่าคุณเนี่ยกำลังเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆ คุณกำลังจะมีข่าวดี เขาก็ยิ่งแบบ ยิ่งไม่อยากรับรู้ยิ่งไม่อยากเห็น ไม่อยากรู้อะไรเลย ไม่อยากรับรู้ข่าวสารเรื่องของคุณเลย เพราะว่ารู้ไปมันก็เจ็บ รู้ไปมันก็เสียใจ รู้ไปมันก็ทำอะไรไม่ได้ รู้ไปมันเจ็บปวดเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขามีอะไรอยากจะบอกคุณไหม สิ่งที่เขาอยากจะบอก ขอโทษที่แบบ ที่ผ่านมาทำให้คุณจะต้องใช้ความอดทนสูงมากๆ ในตอนนี้เนี่ยคุณเจอกับ หนทางใหม่ๆเนาะ เจอกับเส้นทางใหม่ๆ ทางเดินชีวิตเส้นใหม่อย่างเงี้ย เขาเองเขาก็ยินดีด้วยนะ ที่ผ่านมาคุณเองก็ทุกข์ใจมาเยอะมากๆเนี้ยค่ะ ในตอนนี้คุณได้เจอกับ คนใหม่ๆ เส้นทางชีวิตใหม่ๆ เขาเห็นเลยว่าคุณแฮปปี้มาก เขาเห็นเลยว่าคุณแบบมีความสุขมากๆ เขาเห็นเลยว่าคุณไม่ต้องเหนื่อยเหมือนตอนที่คบกับเขาอะ เขาเองก็ยินดีด้วยค่ะ เขาเองก็แบบรู้สึกดีใจกับคุณจริงๆ คือดีใจจริงๆอะไม่ได้แบบว่าเฟคหรือไม่ได้แบบพูดประชดประชันอะไรนะ คือเขาดีใจกับคุณจริงๆ ตอนนี้ยิ่งคุณมีความสุข ถามว่าเขาเจ็บไหมเจ็บ แต่เขาก็ดีใจด้วย เขายินดีด้วยจริงๆค่ะ